ยี่สิบสองยี่สิบสอง หาต่อหาต่อ
บ้าน
ไหนจุงกูอยู่หลังบ้าน
ช่วยไปช่วยจุงหน่อย
ใครว่างมาหน้าบ้านหน่อยตำรวจเยอะตำรวจเยอะหน้าบ้าน
อยู่หลังบ้านมันอยู่ไหนนะ
อันนี้ใครอะร่อนเหรอ
ร้อยห้าสิบใบครับร้อยห้าสิบใบ
ในเมืองพี่ดำอ่ะ
พี่เองพี่เอง
โอเคโอเค
อยู่ในเมือง
พี่ไปดูข้างหลังหน่อยพี่เป๊ปพี่ดูข้างหลังหน่อยพี่
กูเจอแล้ว
มันอยู่ไหนอะ
ข้างหลังตรงไหนพี่เป๊ปตามผมมา
เอ่อตอนนี้มีใครว่างไหมมาเช็คอันนี้ให้หน่อยดิ
ดูเนี่ยดูเนี่ยเผื่อมันโดดมาพี่ดูตรงนี้
ไหนเช็คไป
หน้าผับเหลือง
ขวาพี่เป๊ปขวาเลยพี่เลยไปพี่เป๊ปเลย
พี่พี่พี่ฝั่งนะหน้าผับเหลืองมันมันจะมีซอยอยู่เมื่อกี้เหมือนผมเห็นมันขับแล้วก็ไปแอบอ่ะไม่รู้นะ
อ่าเดี๋ยวพี่เช็คเองเดี๋ยวพี่
หน้าผับเหลืองหน้าผับเหลืองพี่ลองลองเช็คดูลองเช็คดูมันเป็นแอสตันแอสตันตัวเก่าสีขาวพี่ลองเช็คดู
เฮ้ยเดี๋ยวผมตามไปดูตรงนั้นก่อนเดี๋ยวมา
ไอ้จงมาแล้วนะเราไป
ผับเหลืองใช่หรอน
ตรงผับตรงผับเขาตีกันนะแก๊งอื่นตีกันนะ
ไม่ใช่เราวะ
เฟลอยู่นะแก๊งอื่นตีกัน
ใครวะเนี่ย
ดักอยู่ครับคุณลุงดักอยู่
ดักสักเงียบเชียว
อยู่รถเงียบๆไหมครับคุณลุง
ตั้งแต่เข้าแก๊งมาได้ตีกับใครบ้างวะ
ได้ตีมาตั้งแต่ story ไลเกอร์ยาวมาเลยครับ
อ๋อไม่ของเราของกูดิ
อ๋อก็ story ของลุงก็ story นี่นะครับ
อ๋อเป็นไงมันไหม
อะไรนะก็สนุกดีครับคุณลุงสนุกครับสนุกครับเป็นระบบมากครับ ผม ก็จากที่ไม่ที่อุ้มเอ๋อน้อยก็พอมาอยู่ตรงนี้อุ้มไปเป็นสิบแล้วนะครับ
ไปต่อไปต่อทำงานต่อ
ได้ครับ
นั่งรถไปด้วย
แก๊ปพี่เอากับเขาได้ไงพี่แก๊ป
เอาจ่ายเหรียญจะได้ไม่ต้องมีทอนเนี่ย
จุกจุกฟังกะ
ว่า
อยู่หน้ายา
ว่า
ครับแล้วครับลุงมันขาดอะไรไหมลุงขาดอะไรไหมนะอาหารน้ำอะไรพวกนี้
ไม่ขาดไม่ขาดครบครบครบ thank you
มาเล่นแถวบ้านหน่อยที่บ้านมี
มีอะไร
เลย
ร้อยแล้วพี่สิบเก้า
บ้านอยู่เขาโคเคนนะ
คือผมผมแม็ก คือผมไม่ได้ดูถูก แก๊งตัวเองนะถ้าพูดตรงๆนะผมมองว่าแก๊งผมมาไฟไม่โหดนะเว้ยถ้าพูดตรงๆเลยนะ ถ้าพูดตรงๆนะแบบ ลุงทอมอย่างเงี้ยมาตินอย่างเงี้ย ชนะได้ไงวะงงเหมือนกันนะทีมไฟนะ คอชุบดีนะที่แต่ละคนไหมมันหลายปัจจัย ไม่ผมในความคิดผมอะผมคิดว่าจะไฟแพ้แต่มันเหตุด้วยซ้ำนะวันเนี้ย
บัมซัมเบ้
ใช่พี่มาแล้ว มันน่าจะแยกกันแอบแล้วตอนเนี้ยน่าจะแอบในเมือง
พี่ขับพี่ขับหาเลยไปเช็คพี่
ขับหาขับหาเลยทุกมุมทุกซอกทุกรู
สแปรเลยสแปรหาเลย
มุมมุมบนพี่มันเห็นง่ายพี่
จากเลเวลเทตายยัง
ดักดักเลเวลทั้งสอง
ในนี้แน่นอนผมมั่นใจ ผ่านมาพอดีชั้นเจ็ด อุ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ กูว่าใครมายืนกับกูด้วยไอ้เหี้ย ได้อยู่ที่จังหวะครับอยู่ที่จังหวะจริงๆพวกเนี้ย <coughs> มันไม่เกี่ยวหรอกเกี่ยวเก่งๆอ่ะเกี่ยวอยู่แต่ว่ามันไม่ได้มีส่วนเยอะอะไรขนาดนั้นอะ จงจังหวะจังจังหวะทามง timing ครับ อยู่ที่จังหวะการเข้าอะไรประมาณเนี้ยถ้าตอน fight แรกใช่ป่ะแล้วมันผมมาจับขวาก่อน จับขวาแล้วไดมอนด์เฮดมันลงขวาไป แล้วพวกเราอะลงกันตรงนั้นเยอะแล้วแล้วมันเหลือแค่คนสองคนเราวิ่งไล่ปิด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 มันตายเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเพื่อนมันมาโดนเราไปลงกันตรงนั้นก่อนไงแล้วเพื่อนมันโดนตรงนั้นก่อนแล้วมันก็แยกกันปั๊มระเบิดตายบ้างเห็นปะ fight แรกไดมอนด์เฮดเลยโดนครับ เลยโดน fight แรก ถ้าถ้าแบบว่า ผมคิดว่าถ้าเรา fight ตรงๆกับไดมอนด์เฮดอะผมคิดว่าเราน่าจะแพ้นะในความคิดของผมอะถ้าไดมอนด์เฮดมันเซตอะซึ่งซึ่งถามว่าเซตน่าเกลียดไหมผมมองว่าไม่น่าเกลียดมันคือแผนของเขาเว้ย มันคือแผนของเขา เซตเซตไม่แปลกเอซับเอซับก็เซตกับเราเหมือนกันเว้ยแต่เราอ่ะอยากให้แบบเจอกันซึ่งไม่เซตถ้าเราเข้าไปอ่ะเราเราก็คิดว่าเราเราแพ้เราก็เลยแบบ หาอะไรที่มัน ได้เปรียบเท่ากันหรือว่ายังไงก็แล้วแต่คือไม่เซตพอไม่เซตปุ๊บมันก็เลยนัวเนียเห็นปะ ในไดมอนด์เฮดอะผมมองว่าฝีมืออะเก่งอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วแต่ว่าผมมองว่าบางคนมันมีมุมที่มันดื้อเว้ย มันมีมุมที่มันดื้อ คนเก่งอะเยอะแต่ผมมองว่ามันมีมุมที่มันดื้อด้วยบางส่วน แบบไอบอลพูดอะไรบางทีก็ไม่ค่อยฟังไง เป็นบางทีนะจากที่ผมดูนะครับหรือว่าผมรู้จักไดมอนด์เฮดมาเนี่ยขอวิเคราะห์ไดมอนด์เฮดไม่รู้จริงป่ะแต่ทุกคนก็ลองคิดกันดูนะครับ แต่ไดมอนด์เฮดชุบดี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 ครับชุบดีชุบดีแต่บางคนมันดื้อไง ขี่รถชนปั๊มอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยจังหวะมันไม่น่าตายอ่ะไอ้ปั๊มระเบิดตรงนู้นอ่ะเห็นปะแล้วอีกคนนึงก็แยกวิ่งเล่นตรงนู้นอะไรประมาณเนี้ยใช่ fight แรกพูดถึง fight แรกนะ fight แรกที่ไดมอนด์เฮดพลาดพลาดที่ผมเห็นหลักๆอะเพราะว่าผมมองมองตัวที่มันแยกไปอยู่
ไม่ไม่มีแก๊งอะไรเหี้ยมันแตกไปแล้วนี่
คือเราคือเราต้องไม่เล่นตามตามแผนที่ไดมอนด์เฮดเซต เพราะว่า เราจะเสียเปรียบพอจังหวะโล่งๆอย่างเงี้ย <coughs> มันได้ได้ได้เปรียบของเราครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่มัน reset fight ได้อยู่
โอเคแล้วนะวันนี้โชกุมไปโอเคแล้ว
เว้ยเหอะหกเคสไอ้เหี้ยเยอะกว่ารอบอีกไง
อุ้มไปหกแล้ววันนี้
ผมเอาไปสี่แล้ว
ทำทับใช่ป่ะ
แล้ววันเนี้ย
เต๋อชิวชิวชิวพี่เต๋อ
เอ้ย
พี่ตีอยู่ไหนพี่พี่ตีกำลังช่วยอยู่นะ
อะไรอ่ะ
กำลังจะแตกน้อง
จุกเราไม่มีบ้าน
มีกาแฟไหมอ่ะ
เขามีบ้านไอ้จุกฟังเขามีบ้านเขามีบ้านเราไม่มี
เออไม่เป็นไร
โอเคโอเค
พรุ่งนี้เอาใหม่
ไอ้ตี้อยู่แล้ว
ของกู
เดี๋ยวเอาใหม่
เออเด้งเออ
สวย
เจอมัดแตงมัดแตงขาวคันนึงตรงเขาเขื่อนอ่ะ
ไปดิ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 
ไม่แน่ใจว่าใช่มันไหมเป็นมัดแตง
ไอพี่
ยังไม่ชัวร์
มีสปอยเลอร์ปะ
แตงขาวมันเลย
มีสปอยเลอร์ปะ
มีครับไม่มีไม่มี
ก็ไม่น่าใช่นะ
ลองบินโฉบดิมึงลองบินโฉบดิมึงลองบินโฉบดิ
ตามมาตีข่าวนี่ของใครเนี่ยตามมาตีข่าว
รับหน่อย
บินโฉบหน่อย
ไอชนรถตำรวจอ่ะ
เอ่อเหมือนมันจะไม่ให้เข้า
เอาคนอื่นมาเหรอเอาคนอื่นมาเอาคนอื่นมาเหรอก็ ถ้าเอาคนอื่นมาผมมองว่าคือมันเพิ่มกำลังใจให้คนในแก๊งเว้ยแต่ว่าบางทีอาจจะไม่เข้าขากันอะไรประมาณนี้ก็ก็เป็นไปได้อะไรประมาณนี้ เพิ่มกำลังใจให้คนในแก๊งไงว่าเอ้ยคนนี้มาอะไรประมาณเนี้ย
เวลาเดิมนะเรามาเวลาเดิม
ตอนที่เพิ่งเข้าตู้
เราไม่มีบ้าน
อ่าเดี๋ยวจุกกูเหรอได้ก็มาเดี๋ยวจุกกู
มีใครอยู่แถวแลนด์มาร์คไหมมาเช็คมาเช็คไอ้
ได้ก็มาเหมือนกันเนี่ยจุกกู
ไอ้
แลนด์มาร์คได้เพื่อน
แต่งอยู่พาวเหลือง
อาจัดเพื่อนอาจัดเพื่อน
กูพวกมึงฟังกูพวกมึงเก่งแล้วเราแค่ไม่มีบ้านเว้ยพวกมึงเก่งแล้ว
จ่ารู้ได้ไงรู้บท
ไอ้เว้ย
พูดดิแล้วแซมไหมอ่ะจบพูดดิไม่อ่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวใหม่
ขอเชิญคุณทากะหน้าเวทีนะครับขอรุ่นใหญ่
ไม่มีบ้านเว้ยเราแค่ไม่มีบ้านเดี๋ยวเอาใหม่
ซื้อบ้านแล้วเรา
บ้านไหมมามาดูมันแต่งให้หน่อย
ในตู้ปลาแม่งเหลือเต็มเลยเต็มตู้เลย
เออมึงไปดักดิมึงไปดักจุดดิไปดักรอไว้มันยังไม่ออกออกมายังไม่หมดเลยเอาต่อ
หันปลาให้มันดีหันปลาซากุระมีประโยชน์ให้มันดีรักบอลรักซากุระ
รู้แล้วเนี่ยว่าคันไหนรถตำรวจเนี่ยคันไหนรถตำรวจคันไหนรถเพื่อนเนี่ย
รักบอลรักซากุระ
จุกชอบพี่จุกชอบจุกชอบจุกชอบ
เหลือเยอะนะในตู้เหลือเยอะเหลือเยอะเหลือเยอะ
เยอะอยู่ลุงบ้านเราอุ้มเยอะจัด
แล้วนะพี่
ใช่หรออุ้มอุ้มเยอะเลยหรอ
จุง
ใช่เยอะเยอะหลายเคสอยู่ผม
โอเคโอเค
จัด
ใครใครอุ้มบ้างใครอุ้มบ้างน้ำหนึ่งบ๊อบหนึ่ง
ร่อนร่อนครับ
ร่อนสองสาม
สามครับจุง
สาม
สี่ครับสี่
สี่ใครอีก
ห้าครับ
ห้า
โอเคห้าสวย
ตอนนี้หกครับหก
หกโอเคสวยยอด
ปกติอยู่สเตเดียมนะ
ผมผมมีเคสหนึ่งผม
เอาเออร้อยนะเออร้อยนะโอเคเนี่ย
ไม่ไม่เจ็ดเจ็ดพี่ของผมมีเคสหนึ่ง
เจ็ดเหรออุ้ยสวยสวย
พี่เจ็ดเคสนั่นเล่นแบบ safe นะ
ใครใครที่อุ้มอยู่สู้ๆพี่
ใครตำรวจอยู่อ่ะ
เกมนะเว้ยเจ็ดเกมเนี่ย
ตำรวจเหลือสิบเก้าแล้วนะ
สุดหล่อใช่แรปหรือเปล่าครับสุดหล่อ เป็นไง สบายดีเนาะ ช่วงนี้ สุดหล่อสบายดีเนาะช่วงนี้
สบายดีครับ
ใช่ไหมสุดหล่อแรป
ได้ครับ
ใช่ครับ
สบายดี
สกอร์สกอร์สกอร์ตอนนี้ยี่สิบสี่ศูนย์นะยี่สิบสี่ศูนย์
สวยสวยเป็นสามสิบบาท
เดี๋ยวขับมาเลยอพาร์ตเมนต์นะเอ้ยอพาร์ต
หน้ากากไม่โดนจับถ้าอยู่ในน้ำแก๊ง
ไอบอลไอบอลน่าจะออกตู้นะเพราะมันอยู่ตู้นานละ
ตกได้แค่ตอนนี้เราเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาใหม่ เอาใหม่เว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ reset ใหม่ reset ใหม่เว้ย
ไม่แล้วแซะใหม่
เขาพูดทำนองว่าเขาเสียเปรียบอ่ะพี่เขาพูดในแบบ feel ทำนอง
ก็บอกแล้ว
เสีย
คนจะแพ้
ก่อน
ทุกอย่างคนจะแพ้
เออตัวละครผมมัน bug มีกระเป๋าเข้ามาครับ เอาเอาออกให้ผมได้ไหม ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรหกแปดเก้าครับหกแปดเก้าเอาออกไง เฮีย กูคิดว่ากูจะได้เป็นผู้หญิง